ยินดีตอนฮับทุกฐานเข้าสู่ซองฮูลิบอร์สแนลสถานการณ์เศรษฐกิจของประเทศเถาในปัจจุบันเออรไดนว่าอยุดในช่วงที่เฟ้อระวังโดยเฉพาะมันค่าของเงินกีบภายหลังที่เลือกรัฐบาลมีมาตรการต่างๆออกมาอย่างต่อเนื่องเพื่อแก้ไขปัญหาเงินเฟอ้อ <c oughs> ก็คืออตัตราแลกเปลี่ยนให้อยู่ในสภาพที่ปกติแล้วก็เหมือนว่าจะได้ผลราาเงินกีบค่อยๆแข็งค่าขึ้น จาก500กวกีบต่อ1บาทลงมาเหลือ4 0 2กีบต่อ1บาทแต่ในวันที่9เดือนกอลกฎปี2022อัตราแลกเปลี่ยนพัะเพิ่มขึ้นอีกอ u t ท4่4 4 7กีบต่อ1บาทซึ่งเห้ให้หลายคนยังบไว้วางใจสถานการณ์การเงินในปัจจุบันเ่อนับแต่มีการเปลี่ยนตำแหน่งผู้บ่งการธนาคารแห่งสซปโปลาวท่านบุญเหลือสินแสวลว์ศ์ผู้บ่งการธนาคาร เด็ก้ก่าโตกองประสมสมัยสามัญทือที่3าชุดที่9ในวันที่28มิถุนาปี2022ซึ่งเป็นเทือทำอิดในฐานะผู้ว่าการธนาคารแห่งสพโปรลาวซึ่งท่าได้ให้หูวาและญาติผ่านมาการคุ้มครองเงินตราต่างประเทศยู่สพโปรลาวยังประเสริญกับหลายสิ่งท้าทายและข้อยุ่งยากหลายอย่าง 1. รายรแหลับเป็นเงินตราต่างประเทศของประเทศเฮาลุดลงหลายโบสสมดุลกับระดับความต้องการเงินตราต่างประเทศ 2. การคุ้มครองกระแสเงินต่าต่างประเทศเข้าออกสอปโปลาวจากการสร่งออกสินค้าตามที่กำหนดไว้ในกฎหมายบอสามารถปฏิบัติได้เต็มส่วนซึ่งแสดงออกคือดังนี้ในะ 2016, ระยะปี2 0 1 6 2 0 1ปีส0บปโปลาวมีมูลค่าการสร่งออกทั้งหมด6.44ตอดอลลาร์สหรัฐแต่มูลค่าเงินต่าต่างประเทศที่โอนเข้ามาสปปลาวผ่านระบบธนาคาร มีเพียง5 7 6ตุดดอลลาร์สหรัฐในระยะปี2021อถึงไตรมาสที่1นึของปี2 0 2 2สโซรโป,ป,ล,ปล,ลามีมูลค่าการส่งออกทังมด้งหมด9.81สิอดอลลาร์สหรัฐได้มีมูลค่าเงินตราต่างประเทศที่โอนเข้ามาโซโป,ป,ล,ปล,ลาวผ่านระบบธนาคารมีเพียงแต่32.84%อร์เซของมูลค่าการส่งออกหรือประมาณ3 2 2ตุดอสดอลลาร์สหรัฐส่งออกผลิตภัณฑ์บอแฮ มีทั้งหมด2.06ตื้อดอลลาร์เงินที่โอนเข้ามาตัวจริงมีเพียง1.35ตื้อดอลลาร์ส่งออกกระแสไฟฟ้ามีทั้งหมด2.58ตื้อดอลลาร์แต่มีเงินโอนเข้าประเทศเพียงต0.35ตื้อดอลลาร์มูลค่าการส่งออกผลิตภัณฑ์เกษตรกรรมมีทั้งหมด1.29ตื้อดอลลาร์แต่มีเงินโอนเข้าประเทศเพียง0 2 4ตื้อดอลลาร์สหรัฐ 3. การคุ้มครองเงินลงทุนโดยโกงจากต่างประเทศก็ยังบ,บ่เป็นระบบและบทหนมีลักษณะยืนยงเท่าที่ควร 4. เงินลงทุนที่เป็นหุ้แบบเงินทุนตนเองมีท้ายเอียงรุดลงหลายในขณะที่เงินทุนในหุ้แบบเงินกู้มีท้ายเอียงเพิ่มขึ้น 5. ยังมีการนำไส้เงินต่าต่างประเทศสะสายในสังคมโดยเฉพาะเม่นในบางโครงเขตเศรษฐกิจพิเศษเขตียการค้าสายแดน 6. ยังมีการเคลื่อนไหวธุรก,กิจและเปิดเงินตาที่บสดคข้องกับระเบียบกฎหมาย 7. หนี้สินต่อต่างประเทศของภาครัฐสถาบันการเงินและเอกชนอื่นๆมีท่าเอียงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องสร้างแรงกดดันในการซาระเงินตากับต่างประเทศของชาติในเงื่อนไขที่แลกเงินตาต่งประเทศยังมีจํากัดสร้างวามกดดันต่อค่าเงินกีบและส่งผลต่อความยืนงยงทางเศรษฐกิจมหาภาคของประเทศ ทางด้านหนี้สินสาธารณะตลอดระยะเวลา47ปีที่ผ่านมานี่ประเทศลาวได้กู้ยืมเงินประมาณ5ตื้อดอลลาร์เพื่อมาลงทุนใสในโครงเครือพื้นฐานโครงร่างเป็นต้นแม้ลงทุนใสในการผลิตเป็นสินค้าเพื่อส่งออกในปัจจุบันที่เป็นตัวเลขเปิดเผยต่อสากลแมนมีหลายกว่า10ตื้อดอลลาร์ซึ่งหนี้สินที่เกิดขึ้นซะสมมานี่ก็เม้นความจำเป็นในการพัฒนาประเทศชาติ ท่านบุญโจมอุบลประเสริฐรัฐมนตรีกระทรวงการเงินได้ซีแจงต่อข้อซักถามของสมสาชิกสภาแห่งชาติที่ติดผันกับการจัดตั้งปฏิบัติวาระแห่งชาติว่าด้วยการแก้ไขความยุ่งยากทางเศรษฐกิจการเงินในกองประชุมสมัยสมามัญที่สามของสภาแห่งชาติสุทธิกาเมื่อบโบดลมานีวาประเทศลาวมีท่าแห่งบ่มซ้อนของสังคมเพื่อแก้ไขปัญหาลวงของชาติที่กำลังประเสริฐ และยังจะซืบต่อยุ่งยากต่อไปแต่ถึงอย่างไรก็ตามเนื้อแท้ของเศรษฐกิจประเทศเฮาก็ยังซืบต่อขยายตัวถ้าเทียบไส่บรรดาประเทศในภาคซื้นและสากลแต่ปัญหาที่เฮามีแม่นปัญหาหนี้สินสาธารณะที่สะสมมาหลายปีโดยเฉพาะแม่นเริ่มเต้นในปี2 0 1 0ถึงปี2016ย้อนเฮากู้ยืมเงินเข้ามาเพื่อพัฒนาประเทศสูงที่สุดการก้าวกระโดดที่สุดและระยะเบิกถอนบรรดาสัญญากู้ยืมต่าง เริ่มมีผลกระทบแหต่อการสำระารนี้สินตามประเทศแม้่ปี2 0 1 9ท่านบุญโจมด์ดกล่าวอีกว่าในระยะปี2010มาเห่าไซนี้ตามประเทศปีนึงบ่เกิน160ล้านดอลลาร์ซึ่งรายรับภายในสามารถจ่ายได้แต่ในปี2018แมื่เพิ่มขึ้นถึง1 200ล้านดอลลาร์ต่อปีมาฮอดปี2022แมื่น 1, 400ล้านดอลลาร์ต่อปียอดนี้ทั้งหมดที่เหากู้ยืมมานี้ ก็ย้อนประเทศเฮามีความจําเป็นที่ต้องการทืนเพื่อมาลงทุนใสในเขตพื้นฐานของรางซึ่งเฮาได้กู้ยืมหมาแล้วประมาณ5ตื้อดอลลาร์ในตลอด47ปีที่ผ่านมากู้ยืมลงทุนใสในการผลิตสินค้าเพื่อการส่งออกประมาณ4ตื้อดอลลาร์และนี่ในปัจจุบันที่เป็นตัวเลขเปิดเผยต่อสากลมีหลากว่า10ตื้อดอลลาร์ซึ่งนี่สินที่เกิดขึ้นสะสมมานี่ ก็เมนต์ความจาเป็นในการพัฒนาประเทศชาตินอกจากนี้ท่านนายกรัฐมนตรีพันคําวิภาวรนได้ซีแจงตอกองประชุมสมัยสาบันที่สามของสภาแห่งชาติชูเเกาในวันที่3มิถุนายนนีวาและย่ที่ผ่านมาการดาเนินธุรกิจของรัฐวิสาหกิจที่รับถือหุ้นร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่มีเต่ขาดทุนและสร้างภาระให้แก่รัฐบาลปัจจุบันรัฐบาลพัมอยู่ในขบวนการปฏิหูรัฐวิสาหกิจซึ่งเกิดจากหลายสาเหตุ แต่ทางมดแมนสาเหตุภายในที่สังรวมออกมาเป็นสองสาเหตุใหญ่คือการบริหารเบื้องลับและผู้เหตุเรียกยุฐวิสาหกิจสวยโอกาสโซ่โกงหาผลประโยชน์ให้ตัวเองเนื่องจากผ่านการรายงานของบรรดาฐวิสาหกิจในแต่ละปีแม่นมีน้อยที่มีผลกําไรเหลือนั้นแม่นคาดถึงปกติแล้วรัฐบาลต้องอาศัยรัวิสาหกิจในการอุ้มสู่ยูหนุนแต่กลงกันคมบรรดาลดวิสาหกิจยุ่ลา มีแต่เป็นตัวจ้องดึงหรือสร้างนิสินให้กับรัฐบาลยกตัวอย่างการสร้างตั้งคลังแห่เข้าแต่ในตัวจริงบมีฮอตเข้านอกจากนี้ในการนำเข้าน้ำมันเสื้อไฟตามการรายงานภายในประเทศแม่นมี1,200ล้านลิตรตร่อปีแต่ผ่านการแปเอาข้อมูลตัวจริงจากทางด้านเวียดนามและไทยที่เรานำเข้าน้ำมันเชื้อไฟรวมกันแล้วแม่น1,900ล้านลิตรต่อปีซึ่งหมายความว่า จ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องของรัฐรวมกับบริษัทนําเข้าน้ำมันเสื้อไฟส่วนอกาสหาผลประโยชน์ใส่ตัวเองซึ่งได้สร้างความเสียหายย่างยงนหลวงให้แก่รัฐบาลก็คือประเทศซาบโดยมีส่วนต่างถึง700ล้านลิตรจากข้อมูลข้างเธอเห็นว่าประเทศเฮาเม่นมีการซ่อราดบางังหลวงเกือบทุกหน่วยงานโดยเฉพาะเมื่อนื่องงานที่ติดผ่านกับเศรษฐกิจการเงินรวมไปถึงบรรดาลักษณาคิดเองจิงเฮ็ดให้หลายใดทั้งหลายบกเขารัฐ ถ้าฮาโจริงใจในการปราบปรามการซู้รบบังหลวงภายในประเทศให้น้อยลงประเทศฮาก็คงจะโบสามาก้าวไปสู้คงว่าประเทศที่พัฒนาได้ถ้าท่านผู้ชมมาลิปของเฮาก็จะลืมกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งด้านข้างเพื่อเป็นกำลังใจให้กับซ่องของเฮาในการพัฒนาคลิปใหม่ๆอ้อมให้ท่านผู้ชมได้ส่งกระต้อไปหรือท่านผู้ชมท่านใดอยากให้ฮานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องใดก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย สำหรับมือนี้สบายดี